นะ ใครวะ ฮะ เรียกว่ายิงดิ้นเลยนี่ ใครใครใคร เออ
มืดฮะมืด
อ๋อมืด <laughs> น้องชายแม่ปีนี้นะเอาไปสี่ขั้นเลยขยันมากนี่ <laughs> เออ นอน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 
พี่โสฮะเมาแล้วก็ไปนอนนะฮะ
อืมก็นอนอยู่นี่นอนอยู่
นอนในห้องสิพี่
นอนตรงนี้สบายดีเอ้ยแกเป็นน้องแกไปนอนในห้องกันดีแล้ว รวมรวมไปหาข้าวหาปลาให้คุณเมื่อกินหน่อยเดี๋ยวนะเดี๋ยวว่าได้ว่าฉันเลี้ยงน้องไม่ดีเว้ย โอ้ อ้าว
Where have all the good men gone and where are all the gods? Where's the streetwise Hercules to fight the rising odds? Isn't there a white knight upon the fiery steed? Late at night I toss and I turn and I dream of what I need. I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh from the fight. I need a hero. I'm holding out for a hero till the morning light. He's gotta be sure and it's gotta be soon and he's gotta be larger than life, larger than life. Somewhere after midnight in my wildest fantasy.
โอ้โหใครยิงแล้ววะ โอ้ โอ้ซาดิสเลยขนาดนั้นนะ หลวง ไอ้หลวง ไปกวาดในกลางห้องมันมืดเลยเว้ย โอ้เจ็บเหลือนะ
ใครอ่ะ
หมูแดงเองค่ะพี่วิทย์
อ่า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล หมูแดงไปรอพี่วิทย์ที่สวนตั้งนานแน่นึกว่าจะไปจ็อกกิ้งที่นั่นอีกอะแต่รอแล้วรอเล่าพี่วิทย์ก็ไม่ไปสักทีหนึ่ง
<laughs> แล้วหมูหวานล่ะจ๊ะ
โอ๊ยขานั้นน่ะเหรอคะ
อืม
ป่านนี้ยังไม่ตื่นเลยมั้ง คนอะไรไม่รู้ขี้เกียจตัวเป็นขน
นี่ เราเป็นน้องแล้วจะไปว่าพี่อย่างนั้นได้ยังไงฮะ
หมูแดงไม่ได้พูดเองนะคะ แล้วหมูเป็นคนพูดต่างหากอ่ะแล้วหมูแดงก็จำมาพูดอีกทีหนึ่ง โอ๊ยไม่อยากเลยสงสัยจะขับรถมาไกลอะค่ะหิวอีกแล้ว
อ๋อ นี่เจอหน้าทีไรต้องหิวทุกทีเลยนะ เออ นี่แล้วเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนบ้างป่ะ
สบมยอค่ะนี่อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
อ่าถ้างั้นดีมาก งั้นเดี๋ยวเราไปอาบน้ำอาบท่านะ แล้วจะได้ไปหาอะไรกินกัน
อุ๊ยดีเลยค่ะ
อ่ารวม นี่อย่าทำงานเอาหน้าเฉพาะเวลาฉันอยู่เข้าใจไหมเวลาฉันไม่อยู่ก็ทำด้วย
ครับ
อ่านี่เดี๋ยวทำตรงนี้เสร็จไปรดน้ำต้นไม้นะ ฮะ
ครับผม
นี่แล้วอย่ารดน้ำมากนะ อย่าใช้น้ำเปลืองเข้าใจไหมรดมันมาดพอ
ครับครับ
ป่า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  ไม่ออกโว้ยเอาวะ เออ
อืม แล้วพี่โสไม่กินอะไรกันฮะ
ยังยังไม่หิวอ่ะ เออนี่วันนี้นายมีเรื่องด่วนไปที่ไหนป่ะเนี่ย
คงมีงานเหมือนเดิมนะพี่หมู่นี้งานมันยุ่งทุกวันเลย ทำไมตู้เย็นมันเป็นอะไรนะถึงเปิดไม่ออกอีกแล้ว ขวานแล้ว
เอ้ยมืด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 โอ้ใจเย็นเย็นตู้เย็นนะไม่ใช่ผู้ร้าย
ก็รู้นะว่าตู้เย็นนะแต่ทำไมมันเปิดไม่ออกครับพี่โส
มันจะออกได้ไงมันล็อกอยู่
พี่โสล็อกกุญแจตู้เย็นอีกแล้วนะ
นิดหน่อย
คราวที่แล้วนะกว่าจะหากุญแจเจอกว่าจะเปิดได้สามวันนะพี่โสสามวันนี้ไม่ได้กินข้าวเช้าอ่ะ
บ้า ไม่ล็อกได้ยังไงอ่ะ ไม่ล็อกไอ้รวมก็ขโมยของกินหมดดิ โถ่เอ้ย ฉันซื้อแยมมาขวดหนึ่งนะกินได้สิบกว่าครั้งเองหมดแล้วไอ้รวมฟาดเรียบเลยอ่ะ
พี่โสซื้อแยมขวดเล็กเนี่ยและแค่นี้ กินตั้งสิบกว่าครั้งนะมันจะเอาที่ไหนมันเหลือโถนี่พี่ไอ้รวมมันไม่ได้กล้าขโมยหรอกนะ
ไม่จริงอะไม่จริงอะไม่จริงอะ ไอ้แยมขวดแค่นี้นะฉันเคยกินได้ยี่สิบกว่าครั้งเข้าใจไหมไอ้โถ่เอ้ย ต้องขโมยสิวะ กินอะไรอ่ะเดี๋ยวขายให้
ไก่ไก่ พี่โสหากุญแจเจอแล้วเหรอ
นี่ไงมันต้องอยู่ในนี้ ใจเย็นนะมันต้องอยู่สักดอกนึงแหละ ไม่ออกเว้ย ฮะ เห็นไหมโอ้โห
อืม
ไข่ไก่ฮะ
อืมอืมดีใจด้วยขอสองฟองเลยพี่
ไข่ไก่ไม่มีว่ะ นี่น้ำเปล่า น้ำเปล่าไปก่อนนะมืดนะ อ่าอืม
ขอกินกล้วยสักใบนะพี่นะ
เออยังเต็มที่เต็มที่กินกล้วยดีโอ้บำรุงสุขภาพเว้ย